สวัสดีจ้าครับไม่ต้องสงสัยตกใจใส่ชุดเดิมใช่ครับยังไม่ได้อาบน้ำแต่เมื่อคืน <laughs> ที่เปื่อยแบบเปื่อยยาวนอนหลับไปเลยนะแล้วก็เช้านี้คือวันนี้มันเป็นวันพุธแต่ว่าไม่มี meeting แต่ว่าก็ต้องลุกขึ้นมาทำงงทำงานดูนู่นดูนี่ตอนแรกกะว่าตื่นสายนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้นะมีเรื่องเมาท์มอยประชุมประชุมอะไรนู่นนี่นั่น <sighs> เป็นวันที่ no meeting แต่ว่าฉันได้ meeting ซึ่งมันเป็น meeting ที่รู้สึกดีนะเป็นแชร์กันนะในระหว่าง dev ก็ว่ากันไปแล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีช่างมาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นซึ่งในระหว่างนี้กูไปคุยงานกันไปยาวๆกูรอดูช่างเครื่องทำน้ำอุ่นไปยาวๆแล้วก็แบบกูก็ทำงานไปด้วยยาวๆมันก็เลยนะว้าไปเจออีกทีก็บ่ายสองเครื่องทำน้ำอุ่นตอนนี้ใช้ได้เรียบร้อยแล้วโอ้โหยอดเยี่ยมนะพี่ช่างเขามาปุบปับเร็วๆรวดเร็วปุ๊บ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 เสร็จออกไปเรียบร้อยนะถือว่ายังใช้ได้ก็เลยมาคุยกับพวกมึงก่อนเพราะว่าตอนนี้งานที่กูทำได้รับมาเนี่ยทำเสร็จไปงานสองงานแล้วซึ่งมันเป็นงานที่แอบ challenge แอบยากอยู่แล้วฉันทำได้ฉันรู้สึกดีนะก็เลยว่าจะให้รางวัลตัวเองด้วยกันอาบน้ำแล้วก็ออกไปหาอะไรกินแถวนี้นะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้อาจจะไปกินไม่รู้สิฮาจิบังหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่งไปกินฮาจิบังมาเมื่อวานแล้วกูก็อยากกินตามแล้วกูก็ไม่ได้กินทันทีแล้วก็รถจะเอารถไปชาร์จซะหน่อยเพราะว่าเผื่อว่าต้องใช้รถแล้วก็จะได้แบบมีไฟเหลือๆสบายๆเพราะว่าตอนนี้รถเหลือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ขับได้ สามสิบถึงสี่สิบ โลอ่ะไปทำที่ทำงานได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องการไปเที่ยวไหนไกลๆอยู่ๆปุ๊บปั๊บก็จะได้ใช้งานได้ประมาณนี้แล้วกัน quest วันนี้ก็คือตอนเช้าต้องทำงานอันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งเรื่องสองก็คือรอดูช่างติดเครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จไปสองเรื่องแล้วก็อีกสองอันก็คือไปหาอะไรกินนะให้กำลังใจตัวเองฮิวใจตัวเองแล้วก็อย่างที่สามเอ้ยอย่างที่สี่ดิก็คือการเอารถไปชาร์จนะประมาณนี้ <sighs> เสร็จไปสองงานแล้วถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันแล้วยังไม่ได้กินข้าวอะไรเลยโอเคเดี๋ยวยังไงเริ่มต้นวันกันไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกันครับโอเคอรุณสวัสดิ์ไม่ได้ สวัสดีนะครับ เราอาบน้ำแล้วออกไปกินฮาจิบังมาเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ตอนที่ไปกินฮาจิบังเสร็จนี่กูแวะไปชาร์จรถมาด้วยก็สบายๆเท่ากับว่า task วันนี้ สี่ห้า อย่างเราทำเสร็จเรียบร้อยนะก็คือถือว่าโอเคเลยแล้วก็มานั่งพักผ่อนดูนู่นดูนี่แล้วก็เล่นกงเล่นเกมอะไรไปนิดหน่อยนะ อยู่ใน Discord กับพวกไอ้หมาหมีอะไรเงี้ยก็ดี เพลินๆดีแต่รู้สึกว่าแม่งผู้ใหญ่มากกูรู้สึกว่ากูแก่มากแล้วกูแบบนิ่งเหนื่อยๆเออนั่งดูนู่นดูนี่กันอะไรเงี้ยเออเปื่อยมากเลยแล้วก็วันนี้กูก็ตอนแรกอะคิดว่าอาจจะไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่แต่ว่าไอตอนที่ ชาร์จรถอ่ะก็มีนั่งทำงานไปด้วยนั่งคุยงานไปด้วยเออวันนี้ก็แบบเฮียมีการแบบขยับขยายทีมว่ะกูรู้สึกว่าแบบแอบเศร้าหน่อยๆนะนะน้องแฟรงค์จะไปจากเราแล้วนะไอ้บ๊อบด้วยก็ไม่เป็นไรนะก็ยังไงก็ keep in touch เราติดต่อกันได้อยู่แล้วสบายๆนะถ้ามีอะไรดีๆฝากพี่ไปด้วย <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าก็เคว้งๆเลยแบบน่าจะจากความรู้สึกนั่นแหละเออมึงเคยเป็นกันปะว่าแบบเหมือนแบบคือเราเข้าใจนะว่าทุกคนจะต้องเติบโตหรือว่าเราจะต้องแยกย้ายกันมันน่าจะมีแบบเหตุผลอะไรเยอะแยะแต่หลังจากนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าแบบเออเราต้องจากใครสักคนหนึ่งอะเออ กูว่ายิ่งเราอายุเยอะขึ้นอ่ะเราจะพบเจอกันจากลาที่มากขึ้น รู้สึกว่าอยู่ๆกูก็ปรัชญาอยู่ๆก็ตึงนะแต่ว่ามันมันจริงอ่ะคือแบบแต่ว่ากลับทำใจได้แฮะแต่ว่ามันวิววิวเฉยๆคือถ้าสมมุติว่ามันเป็นคนสำคัญกับกูมากๆเหมือนแบบอย่างเพลินอย่างเงี้ยก็อาจจะหนักหน่อยนะก็ทุกคนก็คงจะเคยพบเจอกันเรื่องแบบนี้แต่ว่าสู้ๆนะครับไม่รู้ว่าแบบใครก็ตามที่พบเจอเรื่องแบบนี้แล้วก็กำลังจะผ่านมันไปก็ให้กำลังใจกันแล้วก็มึงด้วยนะปาล์มถ้าสมมุติว่าวันที่มึงย้อนกลับมาดูคลิปเนี่ยแล้วแล้ววันหนึ่งที่มึงสูญเสียแล้วมึงรู้สึกว่ามึงยอมรับไม่ได้หรือว่ามึงเสียใจอ่ะไม่เป็นไรนะเว้ยมีกูนะเว้ยเออกูยังอยู่ตรงนี้กูรู้สึกว่ามึงมึงเข้มแข็งมึงน่าจะผ่านไปได้แหละเพราะว่ามึงในวันนี้ก็ผ่านไปได้แต่กูจะไม่อยากเปรียบเทียบมึงกับกูนะเพราะว่าตอนนั้นมึงก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่มันพัฒนามากขึ้นมากกว่ากูตอนนี้แล้วก็กูตอนนี้ก็อาจจะมีข้อดีบางอย่างที่ดีกว่ามึงในตอนนู้นแต่ว่าปาล์มมึงรู้ไว้เลยว่าในทุกๆการตัดสินใจของมึงอ่ะมันดีเสมอนะมันโอเคเสมอนี่เป็นไงอยู่ๆก็เท่คุยกับปาล์ม <sighs> ทำเป็นเพ้อ <laughs> เออแล้วว่าเมื่อคืนเว้ยตอนนั่งชิวๆกันกับเพลินอะที่ดูอยู่ทาง YouTube อะก่อนที่จะไปนอนบูบแล้ววาบยาวนะเมื่อวานก็อยู่ๆก็นั่งดูไอซีรีส์ O Negative ไออันใหม่อะเหี้ยโคตรมันมันแบบองอาจคือแบบใน O Negative นะสำหรับใครไม่ได้ดูนะผมจะเรียกว่า spoil ก็ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ spoil เป็นตัวละครที่กูชอบสองตัวก็คืออาร์ตอาร์ตนี่คือมันจะเป็นตัวแบบมึนๆตัวที่แบบมึนๆในกลุ่มติดๆอะไรเงี้ยในกลุ่ม O Negative กับอีกอันนึงคือองอาจตัวองอาจนี่กูชอบมากมันต้องแบบมันต้องต้องเป็นตัวที่แบบทืบดิเนี่ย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 อยากโดนอยากโดน <laughs> กูชอบมากเลยกูแบบ แล้วแบบใครมาเล่นก็ได้แล้วมันหมั่นเขี้ยวอ่ะโอ้โหดีเลยนะชอบโอ้โหทั้งสองเวอร์ชันนี้องอาจถือว่าทำได้ดี <laughs> แล้วก็แต่ว่าพอดูเทียบกันอ่ะเออเราด้วยความที่ดูแบบในช่วงเวลาใกล้กันเนาะกูรู้สึกว่าแอบชอบยุคเก่ามากกว่ารู้สึกว่ายุคเก่ามัน craft กว่าในหลายๆเรื่องทั้งงานภาพแล้วก็การจัด composition สำหรับกูนะคือบทเนี่ยมันอาจจะดูคล้ายๆเดิมมีการอุดจดรอยรั่วอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไอ้เวอร์ชันใหม่ก็อาจจะมีรอยรั่วมากขึ้นเยอะไปหน่อยในมุมมองกูนะในมุมมองกูอันนี้วิเคราะห์กันแบบตามความคิดกูเฉยๆคือแต่ว่ามันดีคือแบบยิ่งเวอร์ชันใหม่มันก็จะมีแบบว่า element ที่ทำให้คนยุคนี้เข้าใจได้อินถึงแต่ว่ากูถ้าแบบจัดจากกูเลยกูชอบเวอร์ชันเก่ากว่าแล้วก็แบบรู้สึกว่าบทหรืออะไรเงี้ยมันก็ถึงกว่าอะไรเงี้ยหรือ ไม่รู้แฮะหรือกูอาจจะแบบมาจากยุคนั้นด้วยซึ่งจริงๆแล้วในยุคนั้นอะที่กูโตขึ้นมาเนี่ยถ้า O negative ออกนี่กูเพิ่งจะแบบกี่ขวบเองวะจำไม่ได้ O negative นี่เท่าไหร่หนึ่งเก้าหรือว่าสองพันสิบสี่เอ้ยหรือว่าสองพันสี่ไม่แน่ใจอ่ะคือกูแบบยังประถมหรือว่าอนุบาลอยู่เลยมั้งก็เลยไม่ได้ดูในตอนนั้นแล้วย้อนกลับมาดูแบบมามาย้อนดูตอนนี้ก็อินนะอิมเอมนี่พูดถึงหลายรอบมากคือด้วยความที่ปีนี้กูดูหนังน้อยด้วยมั้งแทบจะนับเรื่องได้เลยมีมีใครจำได้บ้างไหมว่ากูเอาไปดูหนังเรื่องอะไรบ้างเท่าที่กูจำได้นะก็คือมี Deadpool แล้วก็มีเนี่ย O negative กูไม่แน่ใจว่ากูมีดูหนังเรื่องอื่นหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดที่ดูแบบยาวๆจริงๆจังๆก็คงเป็นต่อนะก็นะอิมเอม รู้สึกดีมากเลยเข้าเป็นต่อสองพันยี่สิบสามแล้วแบบ happy เดี๋ยวไปนั่งดูต่อกันแล้วกันแล้วเดี๋ยวเย็นนี้กินอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเพลินๆจะสั่งอะไรร่วมกันอะไรก็ว่ากันไปนะโอเคพักผ่อนเดี๋ยวไปหาอะไรดูกัน กินข้าวเย็นไปเสร็จเรียบร้อยนะก่อนจะกินข้าวเย็นเนี่ยกูมีขึ้นไปเดินนะตอนแรกก็คือกะว่าว่างๆดูนู่นดูนี่แต่ว่าเออไหนๆเราก็ดูใช่ไหมนั่งดูเราก็ขึ้นไปเดินแล้วกันออกกำลังกายซะหน่อยก็ได้ประมาณห้าสิบกว่านาทีเกือบชั่วโมงนะคือในขณะที่เดินอ่ะกูก็แบบดูแมปว่าเพลินมาถึงไหนหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแอบดูตรงแบบรถไฟฟ้าตอนที่เพลินเดินลงมาว่าเอ๊ะเพลินจะเดินลงมาไหมนะพอเห็นเพลินเดินลงมากูก็อ่ะวันนี้พอแล้วก็เดินลงมาแล้วก็มากินข้าวกับเพลินแต่ว่าวันนี้เพลินสวยมากคือแบบสั่งข้าวเพลินสั่งแบบกะเพราเนื้อไข่ดาวแล้วเพลินก็ไม่ได้ไข่ดาวแล้วมันก็แบบสภาพมาแบบเละๆมึงเออแบบที่กูถ่ายให้เห็นนะคือแบบไม่ค่อย work เลยแล้วก็แบบกินแล้วก็แสบท้องด้วยสั่งเผ็ดน้อยโอ้โหได้เผ็ดเยอะนะของกูก็ไม่ค่อย joy เท่าไหร่ไม่ค่อยอร่อยแต่ไอตัวหมี่กรอบกะเพราอ่ะเออโอเคนะแต่ว่ามันก็กินยากอ่ะเพราะว่าแบบหมี่กรอบมันไม่ได้ถูกทำมาให้มันเป็นคำๆนะก็เลยเซ็งๆหน่อยๆแล้วระหว่างนั้นก็นั่งตัดคงตัดคลิปอะไรกันไปพอตัดคลิปไปเสร็จเรียบร้อยวันนี้ไม่ได้หลับ <coughs> วันนี้ไม่ได้หลับก็เลยดีหน่อยนะพอไม่ได้หลับปุ๊บเพลินก็เหมือนด้วยความหิวอ่ะเพราะว่ากินข้าวไปได้หน่อยเดียวเองมันเผ็ดด้วยแล้วมันก็ไม่ค่อยจอยเพลินไม่ค่อยจอยเพลินก็เลยสั่งทาโกะมากินอีกรอบนึงแล้วกูก็กินโดยที่กูลืมตัวว่าเออจริงๆมันควรหยุดกินแล้วนะของกู แต่ว่านั่นแหละครับกินอิ่มแอไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เพลินน่าจะคิดตังค์มาก็ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ลาจากกันไปเดี๋ยวจะไปตัดคงตัดคลิปอะไรก็ว่ากันไปวันนี้แม่งเป็นวันแห่งการจากลาที่จริงๆก็ยังไม่ได้ลากันหรอกนะแต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันเป็นวันแห่งการจากลาที่แอบซึมๆหน่อยๆนะก็ยังไงก็สู้ๆนะก็ว่ากันไปประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกการติดตามรับชมก็ถ้าไม่อยากจากลากันให้รวดเร็วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีจ้าครับ